วันนี้เรามาแกะหนังสือที่เราสั่งออนไลน์จาก Shopee กันดีกว่าค่ะว่ามีเรื่องอะไรบ้างไป แต่ก่อนอื่นเรามาดูสภาพกล่องกันดีกว่าค่ะว่าตอนมาถึงอ่ะมันเป็นยังไงใบเสร็จครบหรือเปล่าเดี๋ยวดูก่อนอ่าแถมปกใสด้วยกี่อันเนี่ยเรื่องแรก เดาออกไหมจริงๆน่าเดาออกตั้งแต่ชื่อคลิปแล้วล่ะต่อไปอึ๊บเอาออกมาก่อนของมาทางไหนอ่ะของมาดูก่อนชึบข้างในห่อห่อห่อดีมากโอเคเดี๋ยวเราดูว่าจะยังไงต่อห่อเรียบร้อยมากเลยอะมาดูกันดีกว่าทางไหนต่อเนี่ยข้างในก็ห่อแล้วเรียบร้อยใช่แต่แกะก็เกรงใจอืมเดี๋ยวเดี๋ยวเอาอันแรกก่อนอันแรกก็คือ <gasps> คุณผู้ช่วยสถาปนิกเราอ่ะเพิ่งตามที่หลังเว้ยเพราะเราอ่ะไปดูช่องของอวยนิยายว้ายของคุณจอจอมาแล้วโดนป้ายยาตอนแรกอ่ะเราจะซื้อมือสองเพราะเราไม่แน่ใจว่ามันมีไหมแต่เราพอเราไปเห็นปุ๊บ บางทีราคามือสองพอๆกับมือหนึ่งเลยอะเราก็เลยกั้นใจไม่กี่ร้อยก็เป็นมือหนึ่งเลยก็เลยตัดสินใจกดมาแต่ร้านที่เราซื้ออะมันมีไม่ครบมันมีเล่มหนึ่งสองแล้วก็สี่ที่มากับบล็อกเราก็เลยเฮ้เราซื้อเล่มสามซื้อมาก่อนที่ของจะมาส่งอีกเดี๋ยวเราเอามาลองใส่บล็อกกันดีกว่ากล่องซื้อดูซิข้างในแถมอะไรบ้าง เต้เด มีโปสการ์ดกับการ์ดอเล็ก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเรามาดูการ์ดอเล็กกันดีกว่า เปิดไงเนี่ย อุ้ยเป็นการ์ดที่เป็นหน้าปกของทั้ง สี่เล่ม อันนี้เล่มที่หนึ่ง เล่มสอง เล่มที่สาม แล้วก็เล่มที่สี่ สี่น่ารักมาก แล้วก็ ไป เป็นการ์ดใส โฟกัสไหม เป็นการ์ดใส น่ารักมากเลยอ่ะ มันพก พกได้อ่ะ แล้วก็ เป็นนามบัตร เล่มที่สี่ เรามาลองใส่บล็อกกันดีกว่า เข้าบล็อกพอดีเป๊ะไม่แน่นไม่อะไร เดี๋ยวเราเราลองเอาของแถมที่มากับกล่องใส่เข้าไปซิมันจะใส่ได้ไหม มันเป็นกระดาษ น่าจะกระดาษ กระดาษร้อยปอนด์ไหมนึกถึงตอนเรียนศิลปะตอนเด็กๆเลย ที่ครูชอบไปซื้อกระดาษร้อยปอนด์มาระบายสี น่ารักมากเลยอ่ะ ดูสิ อ่ะ ใส่ไม่ได้ <laughs> ใส่ไม่ได้ ไม่เป็นไร อย่างน้อยหนังสือใส่ได้ก็พอแล้ว อ่ะต่อไป เรื่องต่อไปกันดีกว่า เรื่องนี้ มือสอง แรงกว่าคุณสถาปนิก เรื่องนี้บอกสวยมาก อันนี้มันเลยขึ้นมาไหม ไม่เป็นไรหรอก <laughs> เรื่องนี้ เชื่อไหม เรื่องเนี้ย เราอะ ตอนแรกเราจะก็จะซื้อมือสองเหมือนกัน แต่ทีเนี้ย เอฟไม่ทัน ก็เลยซื้อมาทั้งทั้งที่ หนึ่งสองสามอ่ะยังไม่ได้ซื้อแต่ซื้อสี่ห้ามารอแล้ว แต่ปรากฏว่าเราไปเห็นใน Twitter มีคนบอกว่า เขา จะรีปริ้นใหม่ ก็เลยทางไงก็เก็บ มือหนึ่งแล้วกันเดี๋ยวต้องค่อยๆแกะก่อนนะ สวย พี่เขาบอกว่าพี่ต้วนดีมาก นั่นแหละ เพราะผู้ชายแบบพี่ต้วนนี่แหละ ตรงนี้เป็นแม่เหล็ก พี่ต้วนเหรอ พี่ต้วนเหรอ ระหว่างรอเราไปดูอนิเมะเรื่องนี้มาตอนแรกก็จะดูแค่นิดเดียว แป๊บเดียวผ่านไปห้าตอนอ้าว หยุดดูไม่ได้ เรามาดูข้างในกันดีกว่า ตื้อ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  ชะ นี่มี จิบิ ใช่ไหมเขาเรียกจิบิป่ะที่คั่นหนังสืออะ สวย ก็แหละ ซื้อมารอ <laughs> เพราะว่า มีหลายเรื่องมากที่ซื้อมาเก็บไว้ก่อน และยังไม่มีเวลาอ่าน แต่ก็เดี๋ยวจะพยายามหาเวลาอ่าน นี่ก็ อ้าว อย่าบอกนะยัดกลับเข้าไปไม่ได้ เอากลับเข้าไป ชึบ สวยมาก แล้วก็หมดแล้ววันนี้ วันนะคะที่ดูกันจบถ้า เล่ห์กลจักรพรรดิ ครบแล้วเราจะเอา มาให้ดูใหม่ อาจจะมีเล่มอื่นก็ได้เพราะว่าสองเรื่องเนี้ย แซงทุกเรื่องที่จะซื้อมาเลย จริงๆอ่ะ เราจะซื้อ นักรบพเนจรเพราะเราดูซีรีส์จบไปแล้วใช่ปะแต่ก็แซงทางโค้งมากสองเรื่องนี้ วันนี้ก็จบแล้วนะคะ ขอบคุณค่ะ แล้วเจอกันใหม่ บาย